สินค้าใหม่จาก EVELIGHTING หลอดไฟ แอล อี ดี T แปด Simple Fit มีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ ตั้งแต่ขนาด เก้า วัตต์ สิบแปด วัตต์ และ ยี่สิบสอง วัตต์ครับ หลอด แอล อี ดี T แปด Simple Fit มาด้วยระบบไฟเข้า สอง ทางครับ ตัวหลอดมาพร้อมกับสวิตช์ป้องกันไฟดูด ผ่านมอกสองเจ็ดแปดศูนย์ เน้นความปลอดภัยของผู้ใช้โดยเฉพาะครับ สำหรับวิธีการใช้งานสวิตช์กันไฟดูดนะครับ ระหว่างติดตั้งให้ดันสวิตช์ไปที่ Off เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วให้ดันสวิตช์มาที่ On และเปิดใช้งานตามปกติ ให้ความสว่างด้วยแสง Daylight หลอดไฟ แอล อี ดี T แปด Simple Fit หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ